สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับพบกับครูโรเจอร์ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ วันนี้คุณครูโรเจอร์จะสอนเรื่องอะไร เรามาดูกันเลยวันนี้นะครับคุณครูโรเจอร์จะสอนเรื่อง Shapes ก็คือรูปร่างนั่นเองนะครับLet's review ครับที่แล้วคุณครูสอนอะไรไปจำได้ไหมเอ่ย คุณครูสอนรูปร่างอะไรไปบ้างครับ What shape is it? Listen, point and say. ให้เด็กๆฟัง ชี้แล้วก็พูดตามนะครับก่อนอื่นเลยมาดู What shape is it? อันนี้คือรูปร่างอะไรครับ คือรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมในภาษาอังกฤษคือ Yes, a square, a square ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองต่อไป Listen, point and say. What shape is it? What shape is it? รูปอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมในภาษาอังกฤษคือ Yes, a triangle, a triangle. ต่อไปครับ รูปที่เราจะมาดูก็คือ ดาว ดาวในภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย Yes, star, star. ต่อไป What shape is this? รูปอะไรเอ่ย วงกลม วงกลมในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรครับ Yes, circle, circle. Very good. ต่อไปเราจะมาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับ Shapes, more shapes นะครับจะมาดูว่าวันนี้เราจะมีรูปร่างอะไรมาบ้างนะครับ ต่อไปเลย อันนี้คือรูปอะไรเอ่ยเป็นเหมือนเพชรใช่ไหมครับ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเพชรคำนี้ รูปนี้นะครับ เราจะออกเสียงว่า diamond, diamond. Very good. Next. คำนี้นะครับก็คือรูปหัวรูปนี้นะครับก็คือรูปหัวใจนั่นเอง รูปหัวใจในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า heart, heart ก็คือหัวใจนั่นเองนะครับ ต่อไป คือรูปวงรี วงรีในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า oval, oval. เก่งมากครับ ต่อไปรูปสุดท้ายที่เราจะมาเรียนวันนี้นะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าในภาษาอังกฤษนะครับ เราจะออกเสียงว่า rectangle, rectangle. Very good. ต่อไปเลยเราจะมาฝึกปฏิบัตินะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว เรามาดูว่าเด็กๆจะจำได้หรือเปล่านะครับมาดูเลยว่าคุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆลองทำบ้างนะครับอันแรกเลย read and match. Read and match ก็คือให้เด็กๆอ่านแล้วก็จับคู่นั่นเองเรามาดูรูปฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมีรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปหัวใจ รูปเพชร และก็รูปวงรีนั่นเองนะครับมาดูฝั่งขวาครับ มีคำว่าอะไรเอ่ยคำนี้อ่านว่า oval very good คำนี้อ่านว่าอะไรครับคำต่อไป อ่านว่า rectangle ต่อไปครับคำว่า heart very good the last one คือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า diamond นั่นเองอ่ะคุณครูให้เวลาในการจับคู่1นาทีครับ เริ่มติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อกหมดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลย ว่ามีใครตอบถูกกี่ข้อเอ่ยนักเรียนเช็คคำตอบนะครับ ว่าตอบถูกหรือเปล่าดูนะครับรูปแรกเลยสีเหลืองๆนะครับ รูปแรกเลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษก็คือ rectangle นั่นเองrectangle รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปครับรูปที่ 2 รูปหัวใจ หัวใจภาษาอังกฤษก็คือคำว่า heart เก่งมาก very good ต่อไปครับการรูปนี้เป็นรูปเพชรใช่ไหมครับ รูปเพชรภาษาอังกฤษคือ diamond นะโยงมาทางนี้นั่นเอง ต่อไป the last one เหลืออันเดียวแล้วนะครับ คือวงรี วงรีในภาษาอังกฤษก็คือ oval เก่งมากครับตบมือด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งแบบทดสอบกันนะครับให้เด็กๆดูดีๆนะครับ มันจะมี shapes ด้านบนก็คือรูปร่างต่างๆ นั่นเอง แล้วก็มีคำด้านซ้ายนะครับ เป็นประโยคด้านซ้ายเรามาเริ่มที่ข้อ 1 เลย number one this is a rectangle อันไหนเอ่ย รูปที่ 1 ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 หรือช่องที่ 5 ครับ Very good rectangle ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองก็คือช่องที่ 4 นะครับ ถูกต้องต่อไป number two this is an oval Oval คืออะไรเอ่ยคืออันไหนเอ่ย อันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 หรือว่าอันที่ 5 ครับ Very good ก็คืออันที่ 3 นั่นเองนะครับ อันที่ 3 นะครับผม oval นะก็คือวงรี ต่อไปข้อที่ 3 number three this is a diamond this is a diamond diamond คืออะไรเอ่ย คือเพชรใช่ไหมครับ อยู่ข้อที่ 5 นั่นเอง very good Next number four this is a star this is a star star คืออะไรเอ่ย อันนี้ครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนคือดาวอยู่ในข้อที่ 1 นั่นเอง ต่อไป the last one เหลืออันเดียวแล้ว this is a square this is a square square ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับเก่งมากเลยตบให้ตัวเองหน่อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาทำการทบทวนกันดีกว่าว่าเด็กๆจะจำได้หรือเปล่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรครับ คือ Yes, rectangle. Very good. ต่อไปครับ วงรีล่ะครับ วงรีในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรเอ่ย Oval เก่งมากครับ ต่อไปคือรูปเพชร เพชรในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรครับ คือ diamond. Very good. And the last one หัวใจ หัวใจในภาษาอังกฤษคือคำว่า heart เก่งมากครับ Very good. คุณครูก็หวังว่าเด็กๆ จะนำคำศัพท์ที่ได้ในวันนี้นะครับ ไปพัฒนาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหวังว่าเด็กๆ จะมีความสุขกับการเรียนกับคุณครูโรเจอร์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะครับ บ๊ายบาย